หลายคนพอพูดถึงประเทศอินเดีย จะนึกถึงสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นทัชมาฮาลนะคะแต่ว่าคุณเคยทราบไหมว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขามีธรรมชาติที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีหุบเขาอยู่หุบเขาหนึ่งที่งดงามมากๆเลยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหุบเขาแห่งดอกไม้ค่ะ หรือว่า Valley of Flower นั่นเองนะคะ เป็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยสีสันของดอกไม้นานาพันธุ์นะ ซึ่งหลายๆชนิดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพันธุ์ที่หายากมากๆด้วยนะคะ และก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำหรับการเดินป่าที่โด่งดังสุดๆในรัฐอุตตราขัณฑ์เลยทีเดียวนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่ได้รับการยกย่องจากเหล่าช่างภาพมืออาชีพว่าเป็นสถานที่ที่มีทิวทัศน์งดงามนะ ถ่ายออกมาแล้วสวยงามมากๆจริงๆนะ ดอกไม้ที่ปกคลุมหุบเขาเช่นนี้แห่งนี้นะคะก็จะมีหลายชนิดก็อย่างเช่นกล้วยไม้ก็ดีนะคะ ดอกป๊อปปี้ ดอกพิมโรสนะคะ ดอกแอนเนโมเน่นะคะ ดอกดาวเรือง ดอกเดซี่ เจเรเนียม พิทูเนียนะคะ ลิลลี่ ซีเนีย แล้วก็อีกอื่นๆอีกหลายชนิดเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีป่าแนวเขานะที่ปกคลุมไปด้วยดอกไม้สวยๆ อย่างเช่นกุหลาบนะคะ แล้วก็มีโดโรเดนดรอนด้วยนะคะ ซึ่งก็ช่วยทำให้ทิวทัศน์เนี่ยดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่ที่นี่มากกว่า หกร้อย สายพันธุ์ในหุบเขาเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากดอกไม้ที่สวยงามแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่นี่ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า สิบสาม สายพันธุ์นะที่เชื่อกันว่าอยู่ในหุบเขาแห่งนี้นะคะ สัตว์ที่พบบ่อยที่สุดในหุบเขาแห่งดอกไม้ก็อย่างเช่น กวางเขาหิมาลัยค่ะ แล้วก็มีเซโรขาวนะคะ มีกวางชะมด มีทาและบารัลนะคะ หมีดำเอเชีย กระรอกบิน หมีสีน้ำตาล จิ้งจอกแดง แกะสีน้ำเงินนะคะ ลิงแสมสีเทา แล้วก็อีกหลายชนิดค่ะ และยังเป็นแหล่งอาศัยของนกจำนวนมากอีกด้วยนะคะ หุบเขาแห่งดอกไม้ปัจจุบันค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกนะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ เป็นจุดหมายปลายทางที่มีความงดงามตลอดกาลค่ะ คุณผู้ชม จึงต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวนะ เพื่อที่จะรักษามรดกอันล้ำค่าแห่งนี้เนี่ยให้คงอยู่ต่อไปนะคะ โดยรัฐบาลอินเดียนะคะ คุณผู้ชมก็ได้จัดตั้งให้หุบเขาแห่งนี้นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ค่ะ เพื่อที่จะคุ้มครองนะคะ ไม่ให้มีการทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่เป็นการทำลายระบบนิเวศนะคะ อย่างเช่น การตัดไม้ทำลายป่าก็ดี การล่าสัตว์ก็ดี อันนี้เขาห้ามอย่างเด็ดขาดนะ ถือว่าเป็นหุบเขาที่ดึงดูดความสนใจนะคะ จากนานาชาติ แล้วก็ได้รับความสนับสนุนความพยายามที่จะอนุรักษ์จากทุกๆฝ่ายเลยทีเดียว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ ยังจำกัดจำนวนผู้ที่มาเยี่ยมชมอุทยานแห่งนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือในรายวันเนี่ยเขาจะมีจำกัดนะคะจำนวนของผู้เข้าชม แล้วก็แนะนำให้นักท่องเที่ยวว่า ต้องมีการขอใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ จึงจะเข้าไปชมได้นะคะ จะเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปชมหุบเขาเนี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องเพื่อที่จะรักษาระบบนิเวศก็ดีนะคะ เพราะว่าระบบนิเวศของหุบเขาหิมาลัยแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆนะคะ อีกทั้งนักวิจัยนะคะยังมีการศึกษาพืชพันธุ์ต่างๆนะคะหลากหลายชนิด รวมไปถึงสัตว์ในหุบเขาค่ะที่ที่จะเข้าใจระบบนิเวศได้ดียิ่งขึ้น และเพื่อที่จะเอาไว้พัฒนาการนโยบายในการอนุรักษ์ดินแดนแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยยังมีส่วนร่วมในการพยายามที่จะอนุรักษ์หุบเขาแห่งนี้ด้วยนะคะสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะที่จะสามารถมาเยี่ยมชมหุบเขาแห่งดอกไม้นี้ได้นะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ดอกไม้เนี่ยบานเต็มหุบเขาพอดีนะคะ ซึ่งก็จะมีดอกไม้หลากสีสันนะบานสะพรั่งเต็มหุบเขาเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นกันอย่างเต็มที่เลย และที่สำคัญเลยก็คือการเดินทางไปที่นี่จะต้องมีใบอนุญาตเข้าอุทยานเท่านั้นนะคะ เส้นทางเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากๆนะคะคุณผู้ชมก็คือไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรง จึงจะไปเที่ยวที่นั่นได้อย่างสนุกสนานนั่นเองค่ะโหดิฉันอยากไปมากๆเลยคุณผู้ชมสวยมากๆ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าที่อินเดียเนี่ยเขามีธรรมชาติที่งดงามขนาดนี้นะ